สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม ครับ วันนี้ผมมีมา สาม ข่าวครับ ล่าสุดข่าวแรกผมให้เป็นข่าวของเซอร์คิโอ เรกิลอนครับ แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนเนี่ย ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ระบุว่าบอร์ดบริหารแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกำลังจะตัดสินใจเร็วๆนี้ครับ ว่าจะคว้าแบ็กซ้ายเนื้อหอมชาวสเปนมาร่วมทีมหรือไม่นะครับ แบ็กแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนเนี่ยมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเซบีย่านะครับ โดยลงสนามไปแล้ว สามสิบแปด นัด และพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ด้วยนะครับ และล่าสุดนะครับ ได้รับการโหวตให้เป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลาลิก้าฤดูกาลก่อนนะครับ แต่ซินิดีนซีดานเนี่ยเทรนเนอร์ราชันชุดขาวก็ไม่มีแผนจะให้เรกิลอนอยู่กับทีมในเมืองหลวงต่อไปในฤดูกาลใหม่นะครับ ซึ่งถ้าสมมุตินะครับแมนยูได้เรกิลอนมานะครับ ผมว่าก็เหมาะนะครับ เพราะว่า แบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยมีแค่ลุคชอกับแบรนดอนวิลเลียมนะครับ และฤดูกาลที่ผ่านมาเนี้ยลุคชอเล่นค่อนข้างที่จะดีครับ แต่หลังจากอาการบาดเจ็บของเขาอ่ะ แบรนดอนวิลเลียมไม่สามารถมาทดแทนอะไรมาแทนลุคชอได้เลยนะครับ ผมว่า ถ้าเราได้เรกิลอนมาผมว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีนะครับ ก็เป็นดีลที่ดีครับ โอเคครับ เราไปกันที่ข่าวที่สองครับ เป็นข่าวที่ผมฟังดูแล้วก็น่าหัวเราะนะครับ เป็นข่าวที่ล่าสุดอะแมนยูมีข่าวอะอองตวนกรีซมันน์อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะครับ มันมีข่าวกันไม่รู้จะกี่รอบแล้วครับซึ่งข่าวนี้ผมบอกแฟนๆแมนยูเลยครับว่าเป็นไปได้ยากครับแมนยูไม่เซ็นแน่ครับอองตวนกรีซมันน์เลิกคิดไปเลยครับ โอเคนะครับ เราไปกันที่ข่าวสุดท้ายข่าวของจาดอนซานโชครับ ผมก็ไม่อยากพูดข่าวนี้บ่อยๆครับ กลัวท่านผู้ฟังเบื่อครับ แต่ผมก็ต้องรายงานอัปเดตครับ คือล่าสุดเนี่ย แมนยูเนี่ยผมว่าอีก สามถึงสี่ วันนี้ก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมว่าน่าจะมีข่าวดีหรือข่าวไม่ดีนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นอัปเดตดู แต่ล่าสุดเนี่ยผมได้ไปดูทวิตข้อความมานะครับ ก็ เหมือนกับตอนนี้แมนยูดูเชิงอยู่ครับ ถามว่าถึงเวลาเนี่ย ถ้าแมนยูอยากได้จาดอนซานโชจริงเนี่ย แมนยูก็ต้องยอมจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเอ่อยูโรครับ ก็คือมันก็จะจบครับ แต่ถ้าสมมุติว่าแมนยูบอกว่าแมนมันแพงไป ค่าตัวซานโชไม่น่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ก็จบครับ แมนยูก็ต้องไปหา ตัวมิดฟิลด์เชิงรุกฝั่งขวาใหม่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สามสี่ วันนี้ผมว่าน่าจะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับดีลซานโชมาให้ท่านผู้ฟังฟังครับ แล้วก็รอติดตามครับ แต่ผมขอเลยครับ สาธุ ขอให้แมนยูยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจริงๆจังๆเข้าไปเลยครับ และขอให้ดีลนี้จบลงโดยที่เราได้ตัวจาดอนซานโชครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กราบครับ